คือขี่รถออกมาจากในตัวเมืองสระบุรีครับ จะกลับบ้านที่หลังโรงนมเมจิ แล้วต้องขึ้นกลับมากลับบ้านครับ จังหวะคือเห็นครับ ข้างบนขึ้นไปกลางสะพานแล้วครับ มองฝั่งซ้ายแล้วเห็นไฟปั๊มกระพริบ ก็เลยขี่ให้เพื่อนครับ ขี่พาย้อนศรไปดูครับ ที่แรกคิดว่าเป็นแค่ป้ายครับ แต่จริงๆเข้าไปแล้วมันเป็นทั้งปั๊มเลย เป็นทั้งในหมาก ทั้งร้านกาแฟทั้งทั้งปั๊มนะครับ
ไฟเสาไฟเสา
ใช่ครับ เป็นหมดครับของของทางปั๊มที่ทางปั๊มติดไว้
เราก็เลยถ่ายไว้เล่น
ใช่ครับ เป็นก็ถ่ายไว้เล่นๆครับ ก็ลงลงเวลานั้นเลยครับ ตอนห้าทุ่ม
ปั๊มอะไรครับ
ปั๊มบางจากหินกองครับ
เราจะถ่ายถ่ายไว้เล่นๆแล้วเราเรานึกไงความคิดยังไงถึงเอามาใส่เพลง
ใช่ครับ ก็เป็นคนชอบลงเลยครับ แล้วก็จังหวะเลื่อนใช่ครับผม
ชอบเล่น TikTok ว่างั้นเถอะ
แล้วก็เลื่อนไปเจอเพลงพอดีก็เลยลองเอาลงดูครับ บอกเพื่อนว่าจะลง TikTok ครับ แล้วก็ตื่นเช้ามาคือยอดยอดคนดูมันเยอะขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
ตกใจเมื่อที่แรกมันยอดคนดูถึงขนาด
ตกใจครับ ตื่นเช้ามาวันวันเสาร์อะตกใจครับ
อืมณตอนนี้เวลาตอนนี้กี่เท่าไหร่ละ
ตอนนี้ยอดคนดูประมาณสองแสนหกครับ
สองแสนหก
ใช่ครับประมาณนั้นที่
ที่อื่นเป็นไหมนอกจากในปั๊มนี่แล้วไฟกระพริบอะ
ไม่เป็นครับพี่ที่บ้านประชาชนที่เขาอยู่แถวนั้นไม่มีใครเป็นครับ นอกจากปั๊ม
เรารู้เหตุผลไหมครับถึงว่าทำไมเป็นแบบนั้น
ไม่รู้ครับ แต่แต่น่าน่าจะเป็นสาเหตุจากการเขาทำไฟหรืออะไรหรือเปล่าเพราะผมมองแวบๆคือเหมือนมีรถเครื่องปั่นไฟเขาจอดอยู่อะครับ
เหตุเกิดวันไหนครับ
เป็นคนขับรถแล้วผมก็เป็นคนถ่าย
ขับรถไปถ่ายไปนะ
ใช่ครับ ก็คือถ่ายบริเวณปั๊มอะครับ เข้ามาแล้วก็ถ่ายเลย
เกิดเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็คือเจ้าหน้าที่เขามาอ่ามาทำอะไรทำการอ่าซ่อมแซมไฟด้านนอกอะค่ะ แล้วก็ที่กระแสไฟอะค่ะ มันก็เลยไม่พอ มันทำให้ไฟกระพริบน้องๆเขาก็เลยถ่ายลง TikTok อะค่ะ